ไอพี่กลับมาชุบคุยหน่อย
โอ้โจกันมา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กันหนุนในกันกันกันหน่อยกันหน่อย
ปากฉลามก็ได้
นุนชุบเอง
ล้อม มีล้อม
ยิงดิพี่ตัวเหี้ยเนี่ยยิงดิ
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี
ไปไปไปเอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลย
เอาให้สุดเอาให้สุดไอ้เหี้ยเอาให้สุด
เล่นเล่นเล่นเดิมเล่นเดิม
ขวามีดมาขวามีดมา
ทุกคนอย่าลืมไปติดตามเอ่อ
จุงก็รอบอีกแล้ว
เนี่ยยังหวะนี้มึงต้องวิ่งไปใส่เพนเพิร์ดละ
ทุกทีมนะครับ ให้กำลังใจทุกทีมในการแข่งเลยนุนให้กำลังใจทุกทีมในการแข่ง
เอาถุงมาหิ้วเลย
เมืองจะได้ทำแบบว่า กิจกรรมดีๆมาให้เราเล่นอีก
อยู่คนเดียวนี่กลัวกลัวอะไรอ่ะ
เจ๊สนามสองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เช็คก่อนพี่ใครอยู่
เนาะ
พร้อมครับ
อยู่ทุกคนนะอยู่ทุกคนนะ
สมาธิสมาธิเต็มที่
โอวีโอวีโอ
ไอเบสอยู่ไหม
เบสอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับได้ได้ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไอแม็ก
โอเคครับ
อยู่ไหม
ไม่เปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดกระเป๋าเนาะจะไปแล้วนะ
พร้อมแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม็กพร้อมพร้อมนับสาม
โอเค แม็กมาแล้วเมื่อกี้มายกมือ
มาแล้วมาแล้ว
หน้ากากถอดหน้ากาก
แม็กซิมัม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เฮ้ยทำไมเงียบจังอ่ะเอาหลามมาเรื่องคน
เงียบเฉย
ใจนึกว่าหลุด
ขอโทษขอโทษใจเย็นอย่านอนอย่านอนอย่านอนปลุกใจขอขอแบบเส้นเสียงสองปลุกใจหน่อยอย่านอน
ขอขอนะคนนึงหมดทิ้ง
เออสวาย
เฮ้ยมึงฟังดีๆนะมึงฟังดีๆนะเขาต้องเอาชนะนะเว้ยแมตช์เนี้ยมึงเขาเล่นเต็มที่อยู่แล้วมึงอย่ากดดันอย่าประมาท
ไม่กดดัน
มึงทำให้
ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดถ้าเกิดเขาแบบนั้นพี่เราไม้เราอะเราไม้สองเลยพี่ เกิดเขาจะเล่นจะเล่นแบบเจ้าชนะ
เราต้องเอาชนะอยู่แล้วเว้ยเพื่ออยาก
เราเล่นใจเย็นๆพี่เราเล่นใจเย็นเราเล่นใจเย็นๆครับ
เล่นตามแผนแค่นั้นเลย
เออเราเล่นใจเย็นๆพี่เราเล่นใจเย็น
เออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้กันนะเดี๋ยวเอาให้
งานละเอียดเล่นเล่น
ข้าไม่ไหวป้า
อุ้ยไม่ถึงวันข้างแล้ว
เอาไหนโป้จี้ไม่อยู่แล้ว
กันนะจ๊ะของกันจ้าทุกคนทุกคน
อย่าลืมอย่าเปิดกระเป๋า
พี่จะวาร์ปไปไหนนะพี่ต้องวาร์ปไปขวาจะซ้าย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิด
อย่าอย่าเปิดกระเป๋าอย่าทำไรเดอร์
อย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
รอสิบปีนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
จะเล่นเขานานแปลก
ลืมนะครับหน้าที่ใครทำอะไร
ๆไปทุกคนพร้อมจ้ะ
ไปพี่ไป
ของใส่ช่องอย่าลืม ไปไปไป ตามแผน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 ไปตามแผนไป ตามแผนขึ้นไปตามแผนอย่าวิ่งช้า
ลง
ไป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 
ไปพูดเหรอชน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 
เลยเล่นเกี่ยวเลยชนเลย
ระเบิดกลางระเบิด
หลังซ้ายหลังซ้าย
หลังซ้าย
ตาย
หลังซ้ายเอาหน่อย
หลังเข้าระวังหลังเข้า
ปืนตายปืนตาย
หลังเข้าหลังเข้า
ปืนมาปืนมา
ตาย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 
ไปกูจับเองกูจับเอง
อุ้ยทำไมหนูน่วง
ไปปะ
กันหน่อย
ปืนซ้ายปืนซ้าย
เฮ้ยดูปืนไป
เพชรตายเพชรตาย
มาลูกกระโดดมา
กูจับเองกูจับเองปล่อยปล่อย
ปืนตายปืนตาย
เอาดิ
ปืนตาย
ปืนตายแล้วนะปืนตาย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ตาย
ตายไปตาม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 
หน่อยพี่ดูคิงหน่อย
จะแลดปิดได้นะ
ตาย
พี่ขนาดสองคนสองคนสองคนมันเอามันเอามันเอา
ไปพี่ตามมา
ตายตาย คิงเขาตายตั้งแต่แรกแล้ว
รีวอหน่อยรีวอหน่อยรีวอฟังกูรีวอ
อ้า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 
รีวอให้หมดรีวอ
ถูจกเขาวอถูจกเขาวอ
ดึงมา
เอ๊ะ
ถั่วไอ้ถั่วมึงกับกูนะที่เดิมไอ้ถั่วมึงกับกูนะที่เดิม
ตับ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 
พี่บุกหน้าบ้านเลยนะ
เฮ้ยหนูไม่ไป
บุก
หนูไม่ไปหนูค้าง
ในวงเงียบก่อน ถ้าเขาออกมาหน้าบ้านแล้วมึงกูเข้าไปเลยนะไม่ว่าจะกี่คนมึงออก
เฮ้ยหนูค้าง
ตัดไปของ
ทำไงดี
ไป
ครับไม่เจ็บแล้วนะ
เขารอเขารอ
ไม่เผาแล้วไม่เผาแล้วไม่เผาแล้วนะไม่เผาแล้วนะ
ลุกลุกไอ้ตัวระเบิดตัวระเบิด
ลุกมาลุกมา
หน้าดิ
พี่ผมอีโมคิงดิแต่ผมไม่ได้ดูว่าตัวไหนอะ
ได้ได้ยินเขาไหมพี่
แม็กแม็กกับโปโกจับคู่เลยนะ
จีอยู่ไหนวะ
ผมเล่นนอกนะผมเล่นในนะเล่น safe นะ
พี่เบสอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกลางเลย
เขารอเวลา
ตอนไหน
รอเวลานะ
ไปนะเว้ย
ถั่วมึงฟังกูนะมึงระเบิดก่อนนะมึงระเบิดก่อนนะ
ถ้าเกิดเขารอยังไงคิงก็ออกมาเว้ย เออเขารอยังไงคิงก็ออกมา
มึงระเบิดก่อนเลยนะ
คิงต้องออกก่อน
ได้เวลาฮีโร่
ส่วนเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวให้จังหวะนะ ผมบอก
มันน่าจะเป็นสนับนะพี่คิงเขาอ่ะ
มา
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กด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 
แล้วระเบิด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  ระเบิด พี่ชอบบับหลังพี่ชอบบับหลัง
ไปไป
ปืนหลังเข้าปืน
หลังเข้าหลังเข้าพี่
เอาศพเขาด้วยนะเอาศพด้วย
เอาจุดก่อน
ยิงยิง เดี๋ยวยิงดิ
ลองพี่
ลอง
เราตายเยอะเราตายเยอะเราตายเยอะ
ไม่ได้เล่น
ดีดีจืดคนนึงสวย
แล้วรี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 แล้ว
จืดขึ้นมา สวยสวยปืนอยู่ขวา
รู้นะรู้ตำแหน่งนะ
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายเราปืนอยู่
น้องตื่นมาน้อง
ปืนอยู่ซ้ายฟัง
ขัดให้
ซ้าย
ขัดให้
ไอพี่กลับมาชุบ
ขัดให้ยาว
คุยหน่อย
ยาว
โอ้โจกันนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กันหนูในกันกันกันหน่อยกันหน่อย
ปากฉลามก็ได้
กู
เล่นในบ้านให้หมดก่อนทิกนายเล่นในบ้านให้หมดก่อนบ้านเราเคลียร์ไปดิ
ปืนจะโดนแล้วนะ
เล่นในบ้านเคลียร์ให้หมดข้างบนไม่ต้องรีบ
เฮ้ยอี
ไฟแยก
ปล่อยกูปล่อยกูขัดให้กูขัดให้สนับกูเล่นเอง
โอ้โจชุบ
ฮัลโหลอย่าลืมดิฟังเลยดิ
ไฟมันแยกเฮ้ยเล่นข้างในบ้านให้เสร็จก่อน
ฟังฟัง
มึงเอาเพื่อนมาชุบดิเออมึงชุบไปมึงชุบไป
มีแม็กหลังมีแม็กหลัง
ตายมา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 ตาย
ตื่นมาเพื่อนตื่นมา
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยดูให้เล่นเลยเล่นเลย
ไฟแยกนะไฟแยกนะไอ้เหี้ยในบ้านเคลียร์เสร็จยังในบ้านเคลียร์เสร็จ
ต่อไปต่อไปเอารุ่นแล้ว
ลงมา
เฮ้ยมึงอย่าเล่นเนินดิ
ปืนในบ้านเขาปืนในบ้านเขาเล่นไม่ได้ปืนเขาเล่นไม่ได้
ตัว
มีดมาระวังมีดมาระวัง
เพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย
ขึ้นมา
ต่อไปตโตบนข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึง
ดันออกมา
ข้างบนข้างบนกูตายกูตายกูตาย
ปืนล้มปืนล้มล้มอีก
ไปไปไปข้างหน้าหน้าซ้ายข้างซ้าย
ไปไปมีหลังมีโบ
ล้อม
ล้มอยู่กลางล้มอยู่กลางขึ้นมาขึ้นมา
กูล้มกูล้มกูล้ม
พิงมาต่อไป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 
ตายเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย
เอ้ยเฮีย
พี่พี่ช่วยกันหน่อยช่วยกันผม
เนี่ยไม่ได้เดิน
ไปพี่ไปเลย
เฮ้ยมองหากินด้วยเฮ้ยหาแต้ม
ครับพี่
เรายืนเยอะแล้วอย่าลุมกันเล่น
ยืนแล้วมองหาคิงเขาเลย
หนูรู้สึกว่าหนูค้างอะ
หาคิงคิงอยู่ไหนเอาอยู่ข้างบนปะตัวแดนซ้ายบนคิงอยู่ข้างบน
ต่อยยี
เขาเลยเขามาเก็บศพที่บ้านเรา
เบื่อวะ
ไปไปกำลังไปกำลังไปได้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 อย่ายิงอย่ายิง
ต้องออก
เพิ่งนะพี่เพิ่งเฮ้ยสวย
คิงตายคิงตาย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเออเอาเอาไง
คิงคิงมันถือสนับนะคิงถือสนับ
เอาไง
พี่คิงเล่นสนับนะ
เบสไปเอาคิงมาแล้ว
เราไปไปเลยไหมไปไปไปเถอะ
ใช่ปะ
เอ้ยไปไป
ไปเลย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 
แยกกันเล่นแล้วนะกลับได้ไหมกลับได้ไหมกลับรวมเพื่อนนี้กลับรวมเพื่อนนี้แยกกันเล่นแล้วกลับรวมเพื่อนนี้
เฮ้ยยังไม่ได้
ซอยนี้มึงกลับออกจากซอยซ้ายมึงกลับมามึงมาเล่นหน้าบ้านเขาเนี่ยมึงจะไปเล่นซ้ายเยอะทำไม
พี่แม็กพี่แม็กขวาขวาขวาสวยออกไปออกไปออกไปเจอ
โอเคโอเค
มามามา
ผมโดนปืนยิงผมโดนปืนยิง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ระวังปืนอีกคนนึงเราอยู่ไหนปืนคนนึงเราอยู่ไหน
ล้มล้มล้มอยู่หน้าบ้านล้มอยู่บ้านเขา
ออกไปดันออกไปดันออกไป
ออกออกมาเอามาไอ้พี่ออกมา
ดันออกไปลึกๆดันออกไปลึกๆเพื่อนเราเยอะเราดันออกไปลึก
ข้างบนน่ะ
เล่นขวาก่อนพี่โบ
ผมเลยเฉยนะ
มาเล่นซ้ายเยอะมาเล่นซ้ายเยอะ
หมายยิงหมายดิยิงหมายดิ
ไปไหนดีไหนอ่ะ
ยิงหมายดิต่อดิ
เพื่อนดันมา
ดูดีให้ดูดีให้
ล้มล้มล้ม
ดูไม่ควร
ไปกินหัวชมพูเว้ย damage แรงเกิน
หนูลง
อย่าเล่นเลยอย่าเล่น
ตาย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 
โดนตามล่าง
พี่โบได้ลุกพี่
ใช้หมัดเล่นแดก damage เกิน
เฮ้ยล้วงมีดหน่อยดิล้วงมีดหน่อย
ล้วงมีดหน่อยล้วงมีดหน่อย
กักศพเยอะกักศพเยอะกักศพเยอะ
ตายตายตาย
พี่ประมาณสิบเอ็ดออกนะ
กลับมาโปโก้กลับมา
ล้วงปืนล้วงปืนล้วงปืน
โดนยิงอยู่โดนยิงอยู่โดนยิงอยู่
ปืนเขามีกลางกลางกลางลานกลางลานหลังบ้าน หลังบ้าน
ล้วงปืนเยอะล้วงปืนเยอะ
คุยกัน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 ประกบไป
แล้วคืนแล้วคืนแล้วไปเอา
แล้วคือแล้ว
สวย
แล้วคือแล้ว
ดันขึ้นมาดูจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวชูเองชูเอง
ข้างล่างคนนึงเขาชุบ
พี่ชูเองพี่ชูเอง
ไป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 
มาพี่ดันมาดันมา
อัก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 หนึ่งกำลังชุบอยู่
ปืนจากข้างหลังดันปืนขึ้นมา
ไว้ตัวขวามา
ล็อก
กูไปเล่นเองกูไปเล่นเอง
ไปแล้วไปแล้วออกแล้วออกแล้วซ้ำหน่อย
มาตามมา
ขึ้นมาลง
เตะตบพี่พี่พี่ขึ้นมา
เคลียร์ศพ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 
หน้าอีปืนหน้าปืนหน้าปืนหน้าไปดันมาดันมาหมดดันหมดดันมาดันมา
ได้เลย เดี๋ยวอุ้มเอง
ดันมาหมด
ต่อคิงเขาออกแล้วนะพี่คิงเขาอยู่ในบ้านอ่ะตัวสนับอ่ะ
ปืนเอ่อใครเล่นไฟอยู่ดูด้วยนะครับว่าเขาจะวาร์ปหรือเปล่า
พี่พี่พี่เรียกกูด้วยเรียกตาย
เฮ้ยเฮ้ยปืนตายปืนตาย
หนุนชุบเองไปพี่บูไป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 ชุบเอง
พี่ยืนยืนข้างบนอีกนึงพี่โบสวย
อย่ามาวิ่งใกล้ๆพี่
หนีแล้วหนีแล้ว
ข้างบนมีตัวนะประกอบข้างบนให้
ตรงกลางกำลังสวยพี่ตรงตรงตรงกลางตรงกลางขวาพี่กู
เดี๋ยว
นัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งยิงน้องหน่อยยิงน้องหน่อย
ต้องตายแล้วพี่เตรียมเตรียมเลยเตรียมซ้ายซ้ายซ้าย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ออกมาแล้วนะโต๊ะสนับอยู่หลัง
ตายนะตายอยู่นะอยู่นะดีว่าขาชุดตอล็อกอยู่ชุดตอล็อกอยู่เออสวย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 
กลางตารางพอพี่เอาศพไว้กลางตารางพอ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดน
เฮ้ยเป็นโดนเป็นไปที่ขวา
กูชุบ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 อยู่หน้าบอลเนี่ยเฮ้ยมึงเล่นมามาเคลียร์ในบ้านก่อนได้บ้านเล่นตรงในบ้านเนี่ยมันกด
อย่าเข้าไปตายลึกดิ
นัวนัวนัว
เราตาย
เราตายเยอะเราตายเยอะ
ทัวร์พี่เติ้
ชี้เป้าชี้เป้าให้ผมชี้เป้าให้ผมชี้เป้าให้ผม
ง
ตรงกลาง
พี่เติ้งพี่เติ้งพี่เติ้ง
วิ่งเลยเล่นในบ้านงอน
ระวังหน่อยระวังหน่อย
บอกกันเล่นในบ้าน
พี่ล็อก
จะมงมาอุ้ย
โทษ
ตะมูตะมู
ขาดให้ขาดให้
ไปล้อมไปเลยไม้ล้อมไม้ล้อม
ล้มอีกพี่ล็อกเอาไม่พูดโต๊ะก่อน
ติ๊กนายดันมาหน่อยติ๊กนายดันมาหน่อยติ๊กนาย
ติ๊กนายติ๊กนายขอเสียงดังติ๊กนายมึงดังหน่อยติ๊กนาย
แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เร็วแล้วชิวแล้ว
ชิวแล้วชิวแล้วชิวตายอีกแล้ว
ขันให้หน่อยขันให้หน่อยขันให้หน่อย
หนูนี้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 
แม็กแม็กดูหลังให้
มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้
ตายแล้ว
โดนพี่แล้วมั้ง
อุ้ยไม่ตายซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
รู้เฮ้ย
อยู่ในรู
พี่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 
พี่พี่ตัวหลุดตัวหลุดสองตัวหลังหลัง
โปโกอยู่ข้างในพี่บู
พี่บูข้างหลังเป็นปืนกลางตารางกลางตารางมีดมีดไปดิ
ตัวอีกตัว
หัวลิงอ่ะยืนอยู่ขวาขวาบ้าน
สวยครับพี่โบสวยครับ
สวยสวย
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยขาดให้ขาดให้
ตามเลยพี่ตามเลย
เฮ้ย
ขอระเบิดพี่ขอระเบิด
อุ้ย
สวยครับสวย
จืดอยู่ไหนวะมองไม่เห็นว้าเดี๋ยวหนูจะหนูจะเข้าไปโชว์เพื่อนโอ้ยตายตั้งสาม
เฮ้ยจูไปตรงนั้นล้ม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 ไปขวาไปขวา
ออกจากไฟแล้วหนึ่ง
มาเซฟเลย
ออกจากไฟแล้วหนึ่งไม้ปูกลางบ้านพี่ตรงกลางเสาไม้ปู
หนูออกแล้วหนูนอกหนูนอก
ตามหน่อยตามหน่อยมาเช
แม็กโดนยิงกลับกลับมาตรงกลางก่อนพี่แม็กพี่แม็กโดนยิงเขาโถมา
ต้องเอาไปเอาไป
กลางตารางพี่กลางตารางโฟกัสกลางตารางก่อนเขาชุบเขาชุบอยู่ตรงอุโมงค์ผมนะเว้ยเขาชุบอยู่ตรงอุโมงค์ผม
พี่อุโมงค์อุโมงค์ซ้ายนะสามคนนะ
อุโมงค์ซ้ายอุโมงค์ซ้ายเขาจะลวงหรือเปล่าไม่รู้เขากลับบ้าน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 
กลับกลับพี่กลับแล้ว
หลัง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 พี่แม็กหลังหลุดหนึ่งตัว
หลังเข้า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 
ปล่อยทัวปล่อยทัวปล่อยทัว
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อน ขันหนูหน่อยขันหนูหน่อย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโกโก้นี่กลางตารางกลางตารางกลางตารางนี่นี่นี่การหน่อย
ซ้ายปืนวงซ้ายปืนวง
สวยสวยสวย
ปืนวงซ้ายปืนวงซ้าย
ผมดูหลังให้เดี๋ยวผมดูหลังให้
เฮ้ยอย่างนี้
ปืนตายปืนตาย
อยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ปืนต่อหน่อยผมโดน
พี่ครับเรา
ยิงลงยิงลงพี่
กระจายนะกระจายนะตอนนี้เรามีหน้าหน้าสี่คนนะ
สวยสวยโกโก้สามสามสาม
ขันให้ขันให้
ไม่ตาย
ปืนซ้ายขวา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 
ขวาพี่แม็ก
ขึ้นมาเลยเฮ้ยสิงงานขึ้นมาเลยเฮ้ยขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นมาตรงกลางหน่อยพี่ขึ้นมาตรงกลางหน่อย
ขึ้นมาเอาปืน
พี่พี่
ขับไปเลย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 
ล้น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 กลับเพื่อนเราเพื่อนเราล้มเยอะล้นกลับล้นกลับไปล้นกลับไปล้นกลับไปพี่แม็กพี่แม็กกลับ
ลำเลียงด้วยลำเลียงด้วยลำเลียงด้วยใครว่างลำเลียงด้วยดูเพื่อนด้วย
เอ๊ะเกเกตูตูโหฉันต้องทำสมาธิก่อนนะแก
วางหลังเข้าด้วยนะเล่นเล่นหมัดด้วยหาด้วย
ตกแมปครับตกแมปตก
เดี๋ยวหนูรอก่อนรอได้ รอได้
ล็อกสวยสวย
เฮ้ยหรือว่าเพื่อนอยู่ข้างนอกเออข้างนอกเอาไงดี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 รอรอรอหนูรอหนูรอ
ยังไงยังไงยังไงคิง
ยังไงยังไงอยู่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 
อยู่อ่ะไปช่วยคิง
ลงก่อนทุกคนลงก่อนลงก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อนค่อยๆค่อยๆดี
รีวอลด้วยให้เกิดรีวอลด้วยพี่
หนูน้องเองหนูน้องเองไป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 
พี่ใครไม่ได้เข้าวอลลีวอล
ตายแล้วตายแล้ว
มามา
ปฏิธาม
ไปทานนะไปทานนะไปทานนะ
ปฏิธามปฏิธามพูดกันหน่อยพูดกันหน่อย
ไปทางไปทาง
ล้อ
ไหนเว้ย
พี่แม็กซ้าย
หนูชุบเอง
ล้อมมีล้อม
ยิงดิพี่ตัวเหี้ยเนี่ยยิงดิ
ผมจะใส่หน้ากากแล้วนะ
ล้ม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 ไอ้แม็กปืนแม็กมา
ตรงนั้นไหนอ่ะ นี่ตอนนี้หลังหลังติดหลัง หน้ากากเบอร์เกอร์นะ
นายมึงลงมาดิ
หน้ากากเบอร์เกอร์นะใส่หน้ากากเบอร์เกอร์นะ ทาโก้นะใส่หน้ากาก
ระวังนะปฏิทามนะปฏิทาม
ปืนอยู่หน้าบ้านพี่เห็นไหมปืนอยู่หน้าบ้าน ปืนปืนอยู่ซ้ายซ้าย ปืนอยู่ซ้ายเห็นไหม
เข้าไปเลยตาย
ปืนเราตายปืน
ปืนฟรีอยู่ซ้ายเห็นไหม
เดี๋ยวชุบเองชุบเองชุบเองไปเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ดิเอาเขาดิชุบไป
ไปเลยไป
มาชุบมาชุบมา
เฮ้ยเขานอนไปศพเยอะแยะเลยอุ้มกลับไปหน่อยเขานอนไปศพเยอะแยะเลย
เฮ้ย ตอนนี้ เบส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 
ตายจ้า
ไปไป
ไป
ตาย
จ้า
ไปไป เรียกเข้าไปเอาเข้าไปหมด
หมดยัง
เอาเข้าไป
เอาอีกเอาอีกไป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 อีก
กูค้ำหน้าบอให้เดี๋ยวกูค้ำหน้าบอให้
ดึงศพมาดึงศพออก
หรือเอาศพไปด้วยเอาศพ
นี้ตรงกลาง
ตายตายไว้หมดใครว่ามาเฮ้ย
เอาศพออกมาดึงออกมา
อุ้มออกมาอย่าให้เขาจุอุ้มออกไปอุ้มออกไป
เออออกมาให้หมดออกมาให้หมด
ไปเซตไปเซตทีนี้ไปเซตหกเก้าไปเซต
ไม่เบสฟังใจเย็น
ทีละคนทีละคน
อย่านัว
ฟังอย่านัว
ยังไงต่อยังไงต่อ โอเค
ตามให้พี่เอมึงไปเลยหนูกูตาม
ทำได้เว้ยเนี่ยน้ำเห็นแล้ว
ฟังคิงหัวแดงถือไม้เบสนะคิงหัวแดงถือไม้เบส
ยังยังยัง
ล้อด้วยเช็คล้อด้วย
พี่แล้วพี่ครับฟังนะครับ
ใส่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 หน้ากากไปสุดท้าย
ระเบิด
มึงฟังกูนะ มึงฟังกูนะคิงซิกนายแคสนะคิงซิกนายเขาแคสออกไปนะ
เอ้ยเอาพี่ไซไปไหนอะ
เอาไปแล้วพี่สายเอาไปแล้ว
ไปไปไปเอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลย
เอาให้สุดเอาให้สุดไอ้เหี้ยเอาให้สุด
เล่นเล่นเล่น
เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ขวามีดมาขวามีดมาขวามีดมา
มึงก็เล่นเหมือนเดิม
ปืนระวังปืนระวัง
อย่าล้มอย่าอย่าล้ม
ก็ตายยิงก็ตาย
ถอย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 
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับออกไปออกไป
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ ทุกเพื่อนด้วยอย่าให้มันกลับ
อย่าถอยอย่างเดียวรับด้วยถอยแล้วรับด้วยถอยแล้วรับด้วยเซตถอยแล้วรับด้วยฟังอย่าถอยอย่างเดียว
เนี่ยขาดให้หน่อยดิเนี่ยตรงไม้ตามเนี่ย
เอาให้หมดพี่เอาให้หมด
หายหมด
ไหลเลยพี่ชาววาร์ปได้วาร์ปไป พี่ชาววาร์ปได้วาร์ปไปรวยให้หมด
หาคิงหน่อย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 
แข็งแข็งหน่อยไหมแข็งแข็ง
ยิงพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กชี้เป้าบอก
กูไม่รู้แต่กูรู้ได้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างล่างข้างล่าง
รับด้วยฟังเฮ้ยรับหน่อยรับหน่อย
พี่แม็ก
ตามหน่อยตามหน่อย
ล้อม
ตามหน่อยตามหน่อย
แล้วมีขวาขวานี่ตัวนะ
โอเคโอเค
ตายแล้วปะตายแล้วปะ
ตายแล้วตายแล้วขวาขวาขวาย้ำไป
ตามหน่อยตามหน่อย
ขวาตัวขวาตัว
คิงตายคิงตาย
กันแย่ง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 
หนีเพื่อนแล้วเขาเดี๋ยวไป
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกให้หมดให้หมด
เสียงมันหายไปไหนอะ
เสียงลั่นหน่อย
มึงฟังกูอย่าให้มันมีปากมีเสียง มึงฟังกูอย่าให้มันมีปากมีเสียงมึงเล่นให้หมด
เอ้ยเอาศพเขากลับมา
พี่ไปล็อกนายกลางพี่ล็อกในกลางนะ
ไปโบไปโบไปโบ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
มึงชิวแล้วมึงชิวแล้วมึงชิวแล้วมึงฟังกู
มึงอุดมันไว้มึงอุดมันไว้
เข้ามานะเข้ามาสองคนนะเข้ามาสองคนนะสองคนสามคนเข้ามาสามคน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 
ล้อมลุกมาเดี๋ยวได้ปั๊ม
พี่ผมเกิดนะ
ลุกมา
นะผมมีคนชุบ
ลุกมาเลยลุกมาเลย
อยู่ขวาแอบอยู่
เอาศพเขากลับมาศพเขากลับมา
กูนอนนางบ้ากูไม่ได้เล่นเลยกูนอนนางบ้า
ขวาอยู่ขวาไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้พี่พี่ว่าพี่โอเค
ลุกมา
เติมไฟเอา
เอาออกจากไฟมาเอาออกจากไฟมาเรื่อยๆเอาออกจากไฟมาเรื่อยๆ
เอาไฟให้ชนะ
เรื่อย
วิชอบกลางวิชอบกลาง
กลาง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 
พี่เราอย่านะอย่าตาย
มาแล้ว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 เอาไป
ถอยถอยได้ไหมแบบ
เล่น safe ได้นะพวกมึงเล่น safe ได้แล้วนะพวกมึงเล่น safe ได้แล้วนะ
ใช่ safe บนตารางมาบนตารางบนตารางพี่ไม่เล่นเลยบนตารางอย่างเดียว
มา
ไม่มีแล้วเสียงเสียงกูหมดแล้ว
ลำเลียง หน่วยกอบกู้ เก่งมาก เก่งมาก ตายไปหกอ่ะ มันตายไปหกอ่ะวู้ฮู้เก่งมาก อย่าบอกว่าหนุนเป็นขี้เหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะกินอะไร
สิ่งใด
อะไรอะไรไม่
ขอบคุณครับอะไรที่รุนแรงที่มาขอโทษด้วยครับขอโทษครับขอโทษครับพี่
ขึ้นบอลทางนี้ได้เลยครับขึ้นบอลทางนี้ได้เลยครับ
อะไรไม่ขอโทษนะครับขอโทษนะ
ขึ้นบอลทางนี้ได้เลยนะครับ
เสียงเสียงไม่มีแล้วพี่เสียงไม่มีเลย
เมื่อกี้
เรากลับวอเดิมเปล่ากลับวอเดิม
กลับกลับกลับ
กลับกลับกลับแหละ ยาฮูเก่งมากเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ขอโทษนะครับ
เสียงดังกดดันกดดันเฉยๆเสียงดังกดดันเฉยๆโทษนะครับโทษนะครับ
ไม่ หนูเป็นหน่วยพยาบาลหนูยังไม่ได้ตีใครเลย
จริงครับ